ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับลุงอ้วนค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่หน้าบ้านของเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็อยู่นำกันเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นสิฝันจังใดก็เฮาก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของลุงอ้วนพร้อมกันเนาะค่ะ ก็ได้ยินว่าคุณลุงนี่ฝันเห็นงูบ่ลุงบ่
เออ
ค่ะ ก็มีคนบอกเลขอีกว่าติ
แม่น
ค่ะ เรื่องราวความฝันของเพิ่นสิจังใดก็ฟังไปนำกัน สวัสดีค่ะลุงอ้วน สวัสดีค่ะ
เออ สวัสดี
ค่ะ มื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับลุงอ้วนเนาะค่ะ ว่าลุงอ้วนนี่ค่ะ ฝันต่องวดเนาะคุณลุงเนาะ ค่ะ เพิ่นสิฝันจังใดก็เฮาฟังไปนำกันค่ะ ฝันจังใดค่ะลุง
ฝันเทื่อแรกคือยังไปเล่นหมู่บ้านเขานี่ล่ะ
ค่ะ
ย่างไป ย่างไป ก็คือยังสิไปอยู่นาเลยบัด
ค่ะ
ไปอยู่เถียงนา มีเถียงนาสองสามเถียง เถียงของข่อยนี่เถียงหนึ่ง
ค่ะ
กำลังปัดกวาดหม่องสิอยู่ว่าเอาไว้
ค่ะ
ขึ้นไปเทิงเถียงแล้ว โอ้ ไก่ตากแดด พ่อซั่นก็เลยลงไปเอาไก่มาขัง ไก่มันออกซุ่ม
ค่ะ
ห่วย มันออกไปไสน้อวะ ก็เลยไปหาซอกเบิ่ง พุ้นไปหากินเหยื่อนำไก่แม่เขาอยู่ ก็เลยจับมาขังไว้หม่องลานเขา
ค่ะ
บัดนี้ <coughs> คิดพ้อว่าเจ้าของซื้อเลข เลยเอิ้นถามเขาว่ามีผู้รู้จักว่าเลขออกบ่ว่าซั่น ออกตัวใดว่าซั่น ค่ำแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ำแน่แล้ว ได้ยินแต่เสียงอีผู้หญิงผู้หนึ่งฮ้องมา ฮู้แล้ว ฮู้แล้ว ว่าซั่น
ค่ะ
ตัวใดเล่า ว่าซั่น 24 ว่าซั่น
โอ้
ก็เลยมาเบิ่งบิลเจ้าของ โอ้ย กูซื้อแต่ 42 กับ 91 ตัวนี่ห่ามันนี่วะ บ่ได้กลับ มันตับแตกคือเขาว่าตัว ว่าซั่น
ค่ะ
ก็เลยแล้ว ก็เลยไปเอาไก่มาขังไว้ลานนั่นล่ะ
ค่ะ
กำลังเบิ่งว่ามึงกินข้าวอยู่ดีละว่า กินนี่นอนนี่เด้อว่า
ค่ะ
เลยขังไว้ เลยมา บัดนี้มาเมื่อคืนนี่บัดฝัน ฝันคือยังเสียงเขียดฮ้อง เสียงเขียดฮ้อง แล้วไปหาส่องเบิ่ง เห็นแต่งูเขียวคาบ เห็นข้างหลังคาบเขียด ย่อคู่ข้อเกเรเกเรไป
โอ้ งู
เออ
คาบเขียดหมูนั่นบ่ค่ะ
เออ งูคาบเขียด
ค่ะ
เห็นแต่ เห็นทั้งหลังมันดอก
ค่ะ
ข้อโกโรโกโรไป โอ้ งูเขียวกินเขียดตัวนี่ว่า
ตัวใหญ่บ่ค่ะ
บ่ ตัวส่ำ
ส่ำโป้มือนี่บ่
เออ
อ๋อ
ส่ำใหญ่กว่ามือจักหน่อยดอก ส่ำนี่ล่ะ
ค่ะ ใส่ส่ำแฮนด์รถเนาะ
บ่ส่ำนี่
แฮนด์รถ ส่ำขากล้อง
เออ
ค่ะ
เห็นนั่น ย่อคอเพ้อเวอเพ้อเวอไป เออ เอาวะ
ในความ
มันจังบ่ดับ โอ้ มันจังให้มันดับ แต่ว่ามันปวดหลายว่าซั่น
ค่ะ ในความฝันนั่นฝนตกบ่คะลุง
บ่
ฝนบ่ตก
บ่
แต่ว่างูหันกินเขียด อ๋อ
ย่อคอเพ้อเวอเพ้อเวอเพ้อเวอไป
ได้ยินเสียงแอบแอบจังซี่บ่ลุง
เออ
ก็เลยลุกมาเบิ่ง
เออ กำลังไปหาซอกเบิ่ง มันเห็นข่อยมันก็คาบเขียดแล่น
ยกไปเลย
เออ ยกโคเวอร์โคเวอร์แล่นไปทางหลังก็เห็นแต่ทางหลังมัน
บ้านคุณลุงไปซอยบ่ ไปซอยเขียดบ่
บ่ บ่ได้ไล่ได้หยัง มันไปก็คือยัง มันไปก็หายวับไปโลด
แต่ว่าเพิ่นก็ยกไปเลย
เออ
อ๋อ
ไปเพ้อเวอร์เพ้อเวอร์ไปเลย
ค่ะ บ้านนี้ให้คุณลุงตีตัวเลข คุณลุงสิตีตัวใด ที่ยกไปเลยเขียด
ก็สิ 74 เท่านั้นแหละ
74 งูนี่เป็นเจ็ดบ่ลุง
เออ
สี่นี่ก็สิเป็นเขียดจังซั่นบ่
เออ
คันเป็นสามตัวเลยลุง
สามตัวก็สิเอาหยังใส่ล่ะ เอาเก้า เอาหยัง 974 บ่
974 เนาะ เก้านี่สิแปลใส่ตัวใด ใส่ผู้เฒ่าจังซี่บ่ ใส่ผู้ฝันจังซี่บ่คะลุง
บ่แล้ว ผู้ฝันก็บ่ได้ใส่แล้ว งู
มันเด้อ
เออ
เอาหยังก็ใส่ลุง
เอาหนึ่ง
เอาหนึ่งใส่
เออ 174
174 หนึ่งนี่ เอาจากหยังลุง
งูตัวหนึ่ง
งูตัวหนึ่งเนาะ
เออ
174 ค่ะ หนึ่ง
กับ 24 แหล้ว
กับ 24 เนาะ สองนี่ตีจากไสลุง
ก็ฝันว่าเขานั่นแหละ ฝันว่าเขาเอิ้นถามเขา เขาเอิ้นบอกแหล้ว
อ๋อ ค่ะ เอิ้นบอกเลขนั่นเนาะ ค่ะ ค่ะ ตัวเลขคุณลุงเพิ่นฝันเห็นงูเนาะค่ะ กะ 174 หนึ่งก็คืองูตัวหนึ่งเนาะ ตัวเจ็ดนี่ก็คืองูจังซี่บ่
เออ
สี่เด้ลุง
สี่ก็เขียดมันสี่ขาเด้
โอ้ สี่ก็คือเขียดสี่ขาเนาะค่ะ 174 กับ 24 เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณลุงก็มีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่ พี่เท่านี้แหละ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังนำกันเนาะลุงเนาะ
เออ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของลุงอ้วนเนาะค่ะ ค่ะ ลุงอ้วนนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ ฝันว่าได้ซื้อเลขว่าซั่น ซื้อเลขก็เอิ้นถามผู้คนว่าเลขออกตัวใดเพิ่นว่าเนาะค่ะ ก็มีเสียงปริศนาเอิ้นออกมาเนาะค่ะ เพิ่นก็บอกว่า 24 ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเพิ่นก็ฝันเนาะค่ะ ฝันเห็นงูค่ะ คาบเขียดเพิ่นว่าเนาะค่ะ ยกเพอเวอร์เพอเวอร์ไปเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ เพิ่นก็ตีแนวทางตัวเลขของเพิ่นก็ 174 เนาะค่ะ 1 ก็คืองูตัวหนึ่งเพิ่นว่าเนาะค่ะ 7 ก็เป็นงูค่ะ 4 ก็คือเป็นน้ำเขียดค่ะ 174 ค่ะ และ 24 นี่ก็เป็นเสียงปริศนาเอิ้นบอกเลขออกมาเนาะค่ะ วันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2568 ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมั่นมาน ร่ำร่ำรวยรวย เฮงเฮงปังปัง ไปกับความฝันของลุงอ้วนเนาะค่ะ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลข ให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะ ถ้ายังบ่ทันกดติดตามเจ้คำก็ขอฝากช่องเจ้คำสามตัวเต็งนำแหน่เด้อค่ะ ค่ะ มีแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขเด็ดๆ อยู่หม่องใด เจ้คำสามตัวเต็งก็สิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ